สวีดาสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ผม MON HUNT ใครที่ยังไม่ดูภาคแรก ผมแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจและจะได้สนุกไปกับหนังในฮาโลวีนภาคที่สี่ สาเหตุที่ผมข้ามมาสปอยภาคที่สี่เลยเนี่ยก็เพราะว่าฮาโลวีนภาคที่สามมันไม่ได้ต่อจากภาคสองนะครับ มันคนละเรื่องกันเลย ไม่มีอะไรเกี่ยวกับไมเคิลเมเยอร์เพราะฉะนั้นแล้วผมจึงขอข้ามมาที่ภาคสี่เลยละกัน เรื่องราวในภาคที่สี่จะต่อจากภาคสองเลยนะครับ หลังจากเหตุการณ์ระเบิดในวันนั้น ไมเคิลก็ยังไม่ตาย เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาตัวของไมเคิลเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาล จนเวลาผ่านไป สิบ ปี พออาการของไมเคิลดีขึ้น ทางโรงพยาบาลก็จะขนย้ายร่างของไมเคิลไปเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไป แต่ระหว่างทางที่กำลังขนย้าย ไมเคิลก็ดันฟื้นขึ้นมาซะอย่างนั้น แถมพี่แกก็ฆ่าเจ้าหน้าที่ไปถึงสี่คน จากฉากนี้เราจะเห็นได้ว่าไมเคิลเนี่ยแรงเยอะมากๆเลยนะครับ พี่แกเอานิ้วจิ้มหน้าผากทะลุเลย ต่อมาเราจะได้รู้จักกับหนูน้อยเจมี่ เจมี่เป็นลูกของลอรี่นะครับ แต่ว่าในภาคนี้ลอรี่ได้เสียชีวิตไปแล้ว เจมี่จึงกลายเป็นเด็กกำพร้า สรุปก็คือเจมี่เนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานของไมเคิลเมเยอร์ แต่ก็ยังโชคดีนะครับ เพราะว่าลาเชลและครอบครัวของเธอก็ยินดีที่จะรับเจมี่มาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม เจมี่เธอเป็นเด็กสาวที่มีสัมผัสพิเศษ เธอสามารถสัมผัสได้ถึงไมเคิลลุงของเธอ ว่าไมเคิลไปทำอะไร ไปฆ่าใครที่ไหน อะไรแบบนั้น แถมเจมี่ก็ยังชอบฝันร้ายถึงไมเคิลอยู่บ่อยๆ และรุ่งเช้าวันต่อมาก็คือวันฮาโลวีน วันที่ไมเคิลจะออกมาฆ่าคนอีกครั้ง ทุกคนจำคุณหมอซามูเอลได้ไหม ที่ภาคสองแกระเบิดตัวเองไปพร้อมกับไมเคิลที่โรงพยาบาล ระเบิดแรงขนาดนั้นนะครับ สรุปคุณหมอยังไม่ตาย แค่มีแผลไฟไหม้เฉยๆ คุณหมอซามูเอลก็ไปต่อว่าเจ้าหน้าที่ไปด่ายับเลยนะครับ ว่าจะย้ายไมเคิลไปที่อื่นทำไม ไอ้ไมเคิลเนี่ยมันเป็นตัวอันตราย ทำไมไม่ปรึกษาเขาก่อน ยังไม่ทันขาดคำ ก็มีเจ้าหน้าที่โทรเข้ามา ในสายก็รายงานว่ารถที่ขนย้ายตัวไมเคิลเมเยอร์ เกิดอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่ตายหมดเลย คุณหมอซามูเอลพอได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้า รีบขับรถไปสถานที่เกิดเหตุทันที และสิ่งที่คุณหมอกลัวมันก็ได้เกิดขึ้นเพราะว่าในรถเจอแต่ศพของเจ้าหน้าที่ ไม่เจอศพของไมเคิลเลย แต่เจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็คิดว่า ศพของไมเคิลอาจจะกระเด็นออกไปนอกรถก็ได้อย่าคิดมากเลย คุณหมอก็ตอบไปว่าถ้าเป็นคนปกติอาจจะเป็นไปได้ แต่สำหรับไมเคิลมันคือปีศาจ ตอนนี้มันคงหนีไปได้ไกลแล้ว คุณหมอซามูเอลก็ไม่รอช้ารีบขับรถมุ่งหน้าไปที่แฮดเดนฟิลด์เพราะยังไงไมเคิลก็ต้องไปที่นั่น ระหว่างทางคุณหมอก็แวะเติมน้ำมัน แต่มันก็มีเรื่องแปลกๆเพราะว่าในปั๊มนี้ไม่มีคนเลยเงียบกริบ คุณหมอเลยเดินเข้าไปเช็คด้านในปรากฏว่าคนในปั๊มแห่งนี้ถูกไมเคิลฆ่าตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และทั้งสองก็ได้เผชิญหน้ากันอีกครั้ง คุณหมอก็บอกกับไมเคิลไปว่า อย่าไปฆ่าใครเพิ่มอีกเลยนะไมเคิล แกฆ่าฉันคนเดียวดีกว่าฉันยอมให้แกฆ่า แต่ไมเคิลก็ไม่สนใจคำพูดของคุณหมอซามูเอล จากนั้นไมเคิลก็ขับรถและมุ่งหน้าไปที่แฮดเดนฟิลด์ต่อไป และฉากก็ตัดมาที่หนูน้อยเจมี่เธอเป็นเด็กที่น่าสงสาร เวลาที่เธอมาโรงเรียน เธอมักจะถูกเพื่อนๆล้อ ว่าเธอมีลุงเป็นไอ้ฆาตกร ว่าเธอเป็นเด็กกำพร้า เจมี่ก็ชอบแอบมาร้องไห้คนเดียวและคอยปลอบตัวเองว่าอย่าร้องไห้ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะครับราเชลเลยพาเจมี่ไปเลือกซื้อชุดที่จะใส่ในคืนนี้ แต่เจมี่เธอก็มาเห็นภาพหลอนในกระจกว่าเธอเป็นไมเคิลในตอนเด็ก เจมี่ก็ร้องกรีดออกมาด้วยความกลัวและพยายามบอกทุกคนว่า ชายคนนั้นหนูเห็นชายคนนั้นอีกแล้วแต่ก็ไม่มีใครสนใจคำพูดของเจมี่เลย ในคืนวันฮาโลวีนวันนี้ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเอง พ่อแม่ของราเชลก็ต้องไปทำธุระ ส่วนตัวของราเชลเองก็ต้องคอยดูแลเจมี่ ทำให้ตอนนี้ในบ้านไม่มีคนอยู่นะครับ ไมเคิลเลยสามารถแอบเข้ามาในบ้านได้อย่างง่ายดาย พอไมเคิลเข้ามาในบ้าน ไมเคิลจึงได้รู้ว่าช่วงเวลาสิบปีที่ผ่านมานี้ลอรี่น้องสาวของเขาได้ตายไปแล้วแต่ลอรี่ก็ยังมีลูกสาวเหลือเอาไว้ทำให้ไมเคิลเปลี่ยนใจ และหันไปตามล่าหนูน้อยเจมี่แทน ตัดมาที่คุณหมอซามูเอลตอนนี้คุณหมอก็มาถึงที่เมืองเฮดเดนฟิลด์คุณหมอก็พยายามมาเตือนเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไมเคิลเมเยอร์ยังไม่ตาย และตอนนี้ไมเคิลก็ได้อยู่ในเมืองนี้แล้ว พวกคุณทุกคนต้องเตรียมตัวรับมือเดี๋ยวนี้เลย คุณหมอก็บอกต่อว่าเราจะต้องตามหาเด็กที่ชื่อเจมี่ เพราะว่าไมเคิลจะต้องตามล่าเธอแน่ๆ ไม่นานเมืองเฮดเดนฟิลด์ก็ประกาศเคอร์ฟิวให้ประชาชนทุกคนเนี่ยกลับเข้าบ้านห้ามออกไปไหนเด็ดขาดเพราะว่าตอนนี้เป็นภาวะฉุกเฉิน คุณหมอกับตำรวจก็พากันออกตามหาหนูน้อยเจมี่คือโชคดีมากนะครับเพราะว่าขับรถมาแป๊บเดียวก็เจอแล้ว ตำรวจเลยจะพาเจมี่ไปอยู่ที่โรงพักก่อนเพื่อความปลอดภัย แต่พอไปถึงที่โรงพัก โรงพักก็เละไปซะแล้วตำรวจหลายนายต้องตายอย่างโหดเหี้ยมด้วยฝีมือของไมเคิลแต่จู่ๆก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งพากันเข้ามาที่โรงพัก ชาวบ้านกลุ่มนี้ก็บอกว่า พวกเราจะเป็นกำลังช่วยสนับสนุนอีกแรงพวกเราจะช่วยฆ่าไอ้ไมเคิลเองคือพวกชาวบ้านอาสาเนี่ยนะครับเหมือนจะเก่งนะแต่ไม่เลยเหมือนมาเป็นตัวถ่วงซะมากกว่า อะไรขยับเนี่ยพวกชาวบ้านยิงยับเลยนะครับตัดมาที่เจมี่ตอนนี้ตำรวจก็พาเธอมาหลบในบ้านพักเพื่อความปลอดภัย เจมี่ก็นอนร้องไห้เสียใจใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเธอไม่คิดว่าลุงของเธอเนี่ยจะเป็นฆาตกรจริงๆแต่พวกตำรวจหรือคนอื่นๆในบ้านเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าไมเคิลได้แอบเข้ามาในบ้านหลังนี้นานแล้ว และด้วยความที่ไม่รู้นี่เอง ตำรวจและคนในบ้านบางส่วนจึงถูกไมเคิลฆ่าตาย ฉากฆ่าฉากนี้นะครับตอนแรกผมคิดว่าไมเคิลมันจะยิงปืนนะแต่ที่ไหนได้พี่แกเล่นเอาปืนไปแทงเป็นมีดเลย และรายต่อไปที่ไมเคิลจะฆ่าก็คือหนูน้อยเจมี่ ช่วงเวลาแห่งการไล่ล่าก็ได้เริ่มขึ้นลาเชลก็พาเจมี่ปีนหนีขึ้นไปบนหลังคาแต่ไมเคิลก็ยังปีนตามขึ้นมาได้อีก สุดท้ายลาเชลก็พลาดท่าให้ไมเคิลนะครับและได้พลัดตกลงมาจากหลังคา ลาเชลพอตกลงมาก็นอนนิ่งไม่ได้สติเลย เจมี่ไม่รู้จะทำยังไงเธอจึงรีบวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือ เจมี่ก็วิ่งหนีไปเรื่อยๆจนไปถึงที่โรงเรียนแต่ก็นั่นแหละครับไม่สามารถลอดสายตาไมเคิลไปได้อยู่ดีสุดท้ายไมเคิลก็ตามมาจนเจอ แต่ในขณะที่เจมี่กำลังจะถูกไมเคิลฆ่า ลาเชลที่ได้สติแล้วก็เข้ามาช่วยเจมี่เอาไว้ได้ทัน และในเวลาเดียวกันนั่นเองพวกชาวบ้านอาสาก็ตามมาสมทบได้ทันเวลา จากนั้นพวกชาวบ้านก็พาสองพี่น้องเนี่ยขึ้นรถไปหาที่ปลอดภัย สภาพจิตใจของหนูน้อยเจมี่ตอนนี้คือเศร้าหมองมากๆเลยนะครับดูเหมือนเรื่องจะจบไปได้ด้วยดีใช่ไหมครับเพราะว่าเจมี่ก็สามารถรอดตายมาได้แถมตำรวจและทหารก็กำลังจะเข้ามาที่นี่แต่ไม่เลยหนังไม่ได้จบดีขนาดนั้น ไมเคิลมันก็แอบเกาะใต้ท้องรถมาด้วยนะครับ คือไม่รู้ว่าพี่แกเนี่ยเอาเวลาไหนมาแอบเกาะใต้ท้องรถนะ นั่นแหละครับจากนั้นไมเคิลก็ฆ่าชาวบ้านในรถตายไปจนหมด ลาเชลเลยต้องเป็นคนมาขับรถเอง ด้วยความโมโหราเชลก็ไม่รีรอ เธอขับรถไปชนไมเคิล ไมเคิลก็ใจดีนะครับยืนให้ชนซะด้วย ร่างของไมเคิลพอโดนชนก็กระเด็นไปไกลเลยนะครับและในเวลาเดียวกันนั้นพวกตำรวจก็ขับตามมาทันพอดี หนูน้อยเจมี่เธอก็คิดว่าไมเคิลเนี่ยตายแล้วเธอจึงเดินไปจับมือลุงของเธอ ถึงลุงจะเป็นฆาตกรแต่ลุงยังไงก็คือลุงนะครับตำรวจที่เห็นแบบนั้นก็รีบบอกเจมี่ให้ถอยออกมาซะเพราะว่าไมเคิลมันยังไม่ตาย และก็ใช่จริงๆเพราะว่าไมเคิลยังไม่ตาย และมันกำลังจะลุกขึ้นมาฆ่าเจมี่ ตำรวจและชาวบ้านที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้า ระดมปืนยิงใส่ไมเคิลไม่ยั้ง จนร่างของไมเคิลตกลงไปในหลุมรู้สึกว่าจะเป็นเหมืองเก่านะครับ ทั้งโดนยิง ทั้งเหมืองถล่มใส่ เพื่อนๆคิดว่าไงคิดว่าตายไหมเอาจริงๆถ้าตายเนี่ยคงไม่มีภาคต่อ และเรื่องร้ายๆก็ได้จบลง เจมี่และลาเชลก็ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย คุณหมอซามูเอลที่หายไปเนี่ยผมลืมบอกนะครับพี่แกโดนไมเคิลโยนลงหน้าต่างสงสัยเพิ่งได้สติ คุณหมอก็บอกกับเจมี่ว่าอย่ากลัวไปเลยไมเคิลได้ตายไปแล้ว อันนี้คือสภาพของลาเชลนะครับถึงเธอจะรอดชีวิตมาได้แต่เธอก็คงฝันร้ายไปอีกนาน แต่เรื่องก็ยังไม่จบเพราะว่าหนูน้อยเจมี่เธอก็ไปใส่ชุดตัวตลก แล้วก็หยิบกรรไกร ไปแทงแม่เลี้ยงของตัวเองจนตายซะงั้น อ้าวหรือว่าเจมี่จะกลายเป็นโรคจิตเหมือนไมเคิลตอนเด็กไปซะแล้ว คุณหมอซามูเอลที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจอย่างมากหาเอ้ยอุตส่าห์ดีใจที่ไมเคิลตายคราวนี้มีหลานมันมาแทน ทุกคนในบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตกใจด้วยกันหมด และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ย เรื่องราวในภาคต่อไปจะเป็นยังไง เจมี่จะกลายเป็นฆาตกรเหมือนไมเคิลหรือเปล่า รอติดตามชมในภาคต่อไปนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอบคุณมากๆครับ